นี่ครับ ใครเคยเห็นหมากินถั่วฝักยาวบ้างครับ ไหนขอดูหน่อยครับ ถั่วฝักยาวที่ถือถั่วฝักยาวจริงเปล่า โอ้นี่ครับถั่วฝักยาวของแท้เลยครับ โอ้โหหักดังป๊อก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 เลยครับ นี่นะครับ ถังทองกินถั่วฝักยาวครับอ้าวโชว์โอ้โห
ให้อาหารแมวน้ำ
หมากินผักหมากินผักครับ
เดี๋ยวดังกวบกวบเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ให้อาหารแมวน้ำ
ให้อาหารแมวน้ำเหรอ
นี่เดี๋ยวแม่ว่า แม่จะพาพี่ถังทองไปอยู่ในกรงแล้วก็ให้เด็กมาเลี้ยงเหมือนกระต่ายอ่ะ กินถั่ว
โอ้ยหมากินถั่วฝักยาวไปไงอะโอ้โหอร่อยอร่อย โอ้โหยโอ้หอมหวานขอบใจมากเลยบีมนี่เอาถั่วฝักยาวให้เรากิน เรากินแล้วปากเราจะไม่เหม็น อุดมไปด้วยวิตามิน A B C ถึง Z โอ้มันสุดยอดมากเลย มันเป็นถั่วที่หวานมากๆเลยถั่วที่บีมปลูกเองเนี่ย โอ้โหฟังเสียงฟังเสียงกรอบ
เอ
อื้อหือ
มี
โอ้โห
เม็ดอะไรอ่ะ
เม็ดถั่ว
เม็ดถั่วกินได้
นี่เดี๋ยวต่อไปพี่ถังทองก็จะไปแอบ ไปแอบขโมยถั่วจากต้นแม่กิน
โอ้โห หมดแล้ว ไปเอาอีกบีมไปเอาอีกบีมไปเอาอีกฝักหนึ่ง หมดแล้ว หมดแล้วครับ มาใหม่อีกฝักแล้ว มาตรงนี้มาตรงนี้มาป้อนตรงนี้ครับ มาป้อนหน้ากล้องตรงนี้ครับโอ้โหโอ้โหดีใจดีใจหมุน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 
โหดีใจครับดีใจหมุนห้า ดีใจหมุนห้าตลบครับ
อื้อหือเสียงกรอบเสียงกรอบ โอ้โห
ดีเลยมีตัวแทน
อ่ะบีมระวังระวัง
ดีเลยมีตัวแทนให้กินผัก
ถังทองชอบทั่วฝักยาว เอากินอื้อหื
อ้าวเม็ด
อหอมหวานบีมโอ้ยกินผักเนี่ยเราจะได้ไม่อ้วนดูตัวเราสิ เราอ้วนแล้วเราต้องลดน้ำหนัก เราต้องกินผักป้อนช้าๆป้อนช้าๆเดี๋ยวติดคอ
อืม
เฮ้ยชอบจริงนะหลังทองเนี่ย
ก็
เออ
ชอบกินชอบกิน
โอ้โห เสียง
ผมชอบกินถั่วฝักยาว
โหกินจริงจังเลยเนี่ย กินจริงจังเลย อือหือ
นี่มีเป็นสิบฝักก็กินหมดสิบฝัก
โอ้โห พอแล้วสองฝักพอแล้ว
ใช่ บีมครับบีมลองเอาลองเอากะหล่ำดิว่า
โอ้โห อะไร ฮะ
พี่ลำทองเขากินไหมกะหล่ำ
กะหล่ำปีอะ
ลองลองดูลองดูว่าเขากิน
อ่าลองดูดิว่ากะหล่ำปีกินไหม
เอาใบเอาใบ
อ่ะเอาเอาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบีมบีมถือปลาก่อนอ่ะกะหล่ำปีกะหล่ำปีกินไหมหุยกินนะ <laughs> นี่หมาหรือเต่าเนี่ย นี่เป็นหมาหรือเป็นเต่าเนี่ย
กินผักทุกชนิดจริง
นี่
อ่ะ
ผักหวานหวานๆกินหมดเลย
ป้อนเขาดิป้อนที่ปากเขา
เอาละ
อ่านี่นี่นี่ยังกินไม่หมดอ่างทองอ่า
เขาไม่เห็น อืม
เฮ้ยอ่างทอง นี่ชอบกินผักหรือตะกะเนี่ย
ชอบกินผักชอบกินผัก
โอ้โหกินจริงครับ ใบโหระพามาใบโหระพาลองดูสิ
เดี๋ยวให้เขากินกระหล่ำไว้หมดกันกระหล่ำหมดยัง แต่แม้ว่าหัว
ก้านแข็งๆไม่เอานะบีมก้านแข็งอ่า
โหระพาเขาไม่น่าจะกินเพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็น
ลองเด็ดมาใบหนึ่งลองเด็ดมาใบหนึ่งนี่นะครับ ใบโหระพานะครับสรรพคุณนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ โอ้โหประโยชน์มากมาย
ไหน ไหนขอดมหน่อย
ให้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 เขากินให้เสร็จก่อน
แม้ว่าเขาไม่กินใบโหระพา
นี่ทางทอง
อ่ะบีม
ทางทองตรงนี้
นิดนึงเขาไม่กินแล้ว ส่งเลยใบโหระพา กินไหมเรามาดูกัน <laughs> ไม่กิน ฟิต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 ไม่กินครับ
เขาจะกินแบบว่าผักที่กรอบหวานๆอ่า
ผักที่หวานอ่า
เพราะว่ากะหล่ำกับถั่วฝักยาวเนี่ยรสชาติแบบหวานๆคล้ายๆกันโหระพาพี่ถังทองพี่ไม่กิน